ดูเหมือนว่าณตอนนี้ครับทางราชาชุดขาวเรอัลมาดริดคงจะไม่อยากให้ทุกอย่างนั้นมันยืดเยื้อไปมากกว่านี้แล้วครับพอเมื่อล่าสุดได้มีการรายงานครับว่าทางมาดริดพวกเขานั้นพร้อมให้ทางด้านของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสครับตัดสินใจอนาคตของตัวเองซึ่งก็คาดว่าให้ deadline ครับภายในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เท่านั้น หากยังจำกันได้ครับก่อนหน้านี้ทางด้านของคิลิยัน เอ็มบัปเป้นั้นจ่อจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโก เบร์นาเบวแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี 2022 ก่อนที่ในเวลาต่อมาครับเจ้าตัวนั้นจะเปลี่ยนใจและต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงออกไปจนถึงปี 2025 อย่างไรก็ตามครับหัวหอกชาวฝรั่งเศสรายนี้ก็ยังคงมีข่าวพัวพันกับเรอัลมาดริดมาโดยตลอดอีกทั้งยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมครับว่าจริงๆแล้วเอ็มบัปเป้นั้นเซ็นสัญญากับ เปแอสเช จนถึงปี 2024 เท่านั้นส่วนอีกปีเป็นเพียงออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มซึ่งดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้ครับก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขานั้นจะไม่ใช้เงื่อนไขในการขยายสัญญาเพิ่มอีกปีแล้วนั่นจึงหมายความว่าเอ็มบัปเป้ต้องการจะย้ายออกจากทีมพาร์คเดอแปรงหลังจากจบซีซั่นนี้ซึ่งนั่นจะหมายความว่าตัวนักเตะจะสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆมันจึงไม่แปลกที่ณเวลานี้ตัวเขาได้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่แถมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปฐานะของเอ็มบัปเป้และตัวแทนก็จะสามารถเจรจากับสโมสรอื่นๆได้อีกทั้งการรายงานจากสื่อดังอย่างเดียแอตแลนติกก็ได้เปิดเผยว่าทางราชาชุดขาวเรอัลมาดริดเตรียมขยับเข้าหาเอ็มบัปเป้อีกครั้งแต่ทว่าในครั้งนี้ครับอย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้นพวกเขาจะให้เวลานักเตะนั้นตัดสินใจคิดจนถึงช่วงกลางเดือนมกราคมเท่านั้นว่าสุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้จะตอบรับข้อเสนอเพื่อย้ายมาค้าแข้งในสเปนหรือไม่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวนี้ยังคงมีเรื่องที่ให้ต้องติดตามกันต่อไปอย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากฝั่ง เปแอสเช ยังคงมั่นใจว่าเอ็มบัปเป้จะใช้ออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มในถิ่นพาร์คเดอแปรงออกไปอีก1ปีและก็เชื่อว่าทางฝั่งมาดริดเองก็ไม่น่าจะสามารถเสนอราคาค่าเหนื่อยตามที่นักเตะต้องการได้นั่นเอง และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ